ธรรมค่ะท่านผู้ชม ดิฉันนางสาวประกายขวัญปัญญาพร ตำแหน่งกรรมการหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อ ทำงานที่บริษัทปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
เอ๊ะแล้วที่ร้านพลังบุญเนี่ยจำหน่ายสินค้าอะไรบ้างคะ
บริษัทพลังบุญเป็นร้านค้าของชุมชนสันติอโศกค่ะ จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค พืชผักผลไม้ไร้สารพิษ เปิดบริการมาปีนี้เป็นปีที่ สามสิบห้า แล้วค่ะ
แล้วอย่างช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดแบบนี้ทางร้านพลังบุญมีมาตรการป้องกันอะไรสำหรับลูกค้าบ้างคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นี่พลังบุญให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ ในเรื่องความปลอดภัย ดังนั้นเราจึงมีมาตรการในการคัดกรองลูกค้า มีขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราเจ๊ต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อนนะคะ มีขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างมือค่ะ ขั้นตอนที่สองลงทะเบียนชัยชนะนะคะ ขั้นตอนที่สามตรวจวัดอุณหภูมิด้วยหน้าผากนะคะ คุณลูกค้า ข้อสี่ต้องรับบัตรคิวค่ะ เพื่อให้เราทราบจำนวนลูกค้าในร้านนะคะ จะต้องไม่เกิน สามสิบ ท่านในร้านนะคะ เพื่อเป็นการเว้นระยะห่างค่ะ ตรงนี้เป็นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องความสำคัญของบริษัททั้งหมดนะคะ และอยากฝากนิดนึงค่ะ ลูกค้าที่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ กรุณาอย่าเพิ่งเข้ามาในร้านนะคะ เพราะบริษัทของเราเป็นระบบ ปิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาก็อาจจะมีการแพร่ระบาดได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ